มีสาวคนหนึ่งค่ะเขาขับรถไปในเส้นทางพื้นที่ชัยภูมิไปเยี่ยมแม่ แล้วไปกับแฟนปรากฏว่าในระหว่างทาง เจอรถคันหนึ่งค่ะเป็นรถเก๋ง
อืม
ด้านหน้าพังยับเลยนะแล้วก็จอดอยู่นิ่งๆเขาก็เลยลงไปดูว่ามีอะไรเปล่าเดินดูรอบรถ
อืม
ปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนขับค่ะ
ครับ
นั่งอยู่ในรถแล้วก็ท่าทีคือแบบปิดตาแล้วก็บอกกลัวใช่
กลัว อืมอืม
บอกพี่ไปทำอะไรมาหรือเปล่าบอกไม่ได้ทำเห็นเขามาทำไมเห็นแบบเนี้ย
อืม
คือลักษณะพูดแบบอาการกลัวและตื่นตระหนกตกใจ
ครับ
และเขาก็ไม่ได้เมาด้วยเขาเห็นอะไรคุณผู้ชมลองดูคลิปที่สาวคนนี้เขาแชร์ประสบการณ์นี้หน่อยค่ะ
มาก่อน
พี่ออกมาก่อน ออกมาออกมา เอาออกมาพี่
เขาปิดตาเขาบอกเขาเห็นนะพี่ เขาเห็นเต็มเลย เห็นตลอดตอนนี้ก็คือไม่อยากเจอเลยใช่ไหมคะ พี่เห็นมากกว่า5ใช่ไหม เต็มเลยเหรอ พี่ไม่ได้ไปทำอะไรมาใช่ไหมพี่
ไม่ครับ
ลงมาก่อนค่ะพี่
คุณผู้ชมเห็นนะ สาวคนถ่ายคลิปอ่ะเขาก็อุตส่าห์เป็นพลเมืองดีนะคะพี่ไม่ได้ไปทำอะไรมาใช่ไหมคือเหมือนสงสัยว่าดื่มเหล้าอะไรไหมหรืออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยมากกว่านี้ไหมไม่ค่ะเขาบอกว่าไม่คุณผู้ชมจุดนี้นะคะคือถนนหมายเลข225สายแยกบึงบรเพชรชัยภูมิอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิค่ะแล้วเก๋งคันนี้สภาพหน้ารถคือพังยับแต่ไม่มีคู่กรณีในคลิปจะเห็นผู้ชายคนขับนั่งตัวสั่นงันงกแล้วก็มือปิดตาตลอดนะคะขณะเดียวกันสาวในคลิปที่เป็นคนถ่ายก็เลยเคาะกระจกเรียก เขาก็ได้แต่เงยหน้ามาแล้วก็เอามือปิดตาสองข้างเหมือนกลัวอะไรบางอย่างอะค่ะเหมือนภาพมันติดตาหลังจากนั้นก็เปิดกระจก อยู่ในสภาพคือเหงื่อท่วมเลยที่เห็นน่ะแล้วก็เกือบขาดอากาศหายใจและผู้ชายคนนั้นร้องห่มร้องไห้ด้วยนะคะพูดว่าเนี่ยขับชนเด็กเต็มเลยเด็กเต็มหลังรถเลยเด็กเต็มไปหมดเลย เนี่ยไม่นานก็เลยโทรแจ้ง1669ให้มาช่วยเหลือพาลงจากรถแต่ชายคนนี้ก็ยังเอามือปิดตาอยู่นะคะพี่กู้ภัยบอกว่ายังไม่เคยเจอเคสแบบนี้เลยนะเธอก็เลยแชร์ประสบการณ์หลอนๆนี้ลงใน TikTok ของเธอค่ะเธอยืนยันว่าชายในรถไม่ได้เมานะคะและร่างกายไม่พบสารเสพติดใดๆด้วยตอนนี้ญาติของผู้ชายคนนี้ติดต่อมาบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าอาการกลัวๆเนี่ยปลอดภัยแล้วนะคะโดยเขาเล่าแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้พี่เขาหายไป2วันไม่มีโทรศัพท์ติดตัวตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอค่ะดีที่เจอในสภาพที่ยังปลอดภัยและมีชีวิต
อืม
ชายคนนี้เขาไม่เชื่อเรื่องผีแต่เขาเห็นเด็กเต็มหลังรถแล้วก็มาที่ข้างรถ
ครับ
มีมาเกาะที่หน้ารถด้วยพี่เขากอดพระเอาไว้ที่อกแล้วก็เหมือนเสียขวัญนะคะ
อืม
ส่วนเรื่องที่รถชนผี จริงไหม
ทำไมมีรอยชน
ทำไมมีรอยชน
ถ้าเป็นผีมันไม่ใช่วัตถุแบบ
ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็รู้กันอยู่เรื่องของวิญญาณนะ
เออ
มันไม่ใช่วัตถุอะไรที่จะชนแล้วรถบุบได้เจ้าของโพสต์ก็บอกตอบไม่ได้เหมือนกันแต่จากการเดินดูรอบรถนะคะหน้ารถแล้วก็ส่องไฟดู ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้น้ำตรงกระจกด้านหลังเนี่ยค่ะ
อืม
มีรอยฝ่ามือเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ว่าฝ่ามือใครส่วนตัวเชื่อว่าชายคนนี้อาจจะโดนผีบังตาหรือไม่อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่
ครับ
มี เขาบอกว่าเพราะว่ามีแต่รถขับผ่านไปผ่านมาและด้วยวันเกิดเหตุนั้นตัวเองใส่สร้อยครุฑเอาไว้พอดิบพอดีเลยทำให้เรามองเห็นว่ามีคนอยู่ในรถและก็ไปช่วยเขาเอาไว้ได้ทันและถ้าหากขับเลยไปอีกหน่อยนะคะก็จะเจอวัดหนึ่งหน้าวัดเป็นรูปปั้นครุฑค่ะซึ่งพระอาจารย์ที่วัดเคยไปสวดทำพิธีตรงแถวนั้นที่มีคนตายบ่อยๆด้วยและเส้นนี้มันมืดมากมันเป็นโค้งหักศอกอะค่ะขับมาช้าๆเคยลงคว่ำมาแล้ว
อืม อ๋อ ครับ
เห็นบอกว่าตายมา44ศพเขาเรียกว่าโค้ง44ค่ะ
โอ้ยน่ากลัว
ชาวบ้านแถวนั้นรู้กันดี
ครับ
ทีนี้หลังคลิปนี้แชร์ออกไปชาวเน็ตมาแชร์ประสบการณ์หลอนๆจุดนี้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าเฮ้ยจุดนี้หลอนจริงแรงจริงคนพื้นที่รู้ดีและเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหมว่าผู้ชายคนนี้เจอของจริง
อืม
มีคนเคยเห็นอะไรรู้ไหมคะพี่โจ
ครับ
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมแสงกระสือค่ะ
อืม
บางคนเคยเจอแม้กระทั่งมีเด็ก2คนอยู่ที่คอสะพานพอเราขับเข้าไปใกล้ๆอีกคนวิ่งตัดหน้ารถแบบนี้ก็มีมาแล้ว
เออ
เคยเจอคนใส่ชุดขาวประมาณ 3-4 คนยืนจับมือกันขวางถนนก็มีมาแล้ว
เออ
อันนี้ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะ
ครับ
ถนนเส้นนี้เส้นไหนนะเดี๋ยวขอย้ำอีกทีได้ไหมเดี๋ยวให้ทีมข่าวลงไปดูพี่โจ
เออ ตรง225แยกบึงบรเพชรชัยภูมิอำเภอเทพสถิตครับ
ขนลุกนะ
เออ
งานนี้ชาวเน็ตพากันขนลุกเหมือนเราเนี่ยนะเล่าไปก็ขนลุกไปบางคนเชื่อสิ่งลี้ลับนะคะก็บอกว่าถ้าเจอแบบนี้ให้ทำยังไง ให้แกล้งตายเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ให้แผ่เมตตา <laughs> ให้แผ่เมตตา
เจอแบบนี้ต้องดูทะเบียนรถ
ต้อง <laughs> เอามาฝากพี่โจ
เจี๊ยบเอามาฝากไหม กะแล้ว
94เอาใหม่เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม <laughs> ทะเบียนรถ9489คันผู้ชายคนนี้ที่ว่าลอยมือเด็กเต็มรอบรถเลยอ่ะ
คือมันเป็นเรื่องพิสูจน์ไม่ได้ผมเคยได้ยินเรื่องนี้ใกล้ๆบ้านคุณนนทบุรีวัดแห่งหนึ่ง ลักษณะคล้ายๆกัน คนรู้จักเล่าให้ฟังอันนี้เราเชื่อเขาคือผมไม่เชื่อเรื่องผีแต่
อ่ะ
คนที่เล่าอ่ะเขาไม่โกหกเรารู้เพราะเพื่อนกัน
รู้นิสัยกันอ่ะ
เขาบอกขับรถกลับรถในวัดได้ยินเสียงปั้งหน้ากระโปรงรถไม่มีอะไรเลย ขับออกมาถึงบ้านไปจอดมีรอยมือเด็กอยู่บนหน้ากระโปรงรถ
โอ๊ยขนลุก
วัดแถวบ้านคุณเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวบอกวัดให้หลังไมค์
วัด จริงเหรอ พี่โจเอาละกลับบ้านทุกวัน
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ